สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาศิลปศึกษานะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าอาทิตย์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนพาอะไรมากันเลย
ดอกไม้ค่ะ
สีด้วย จานสี
เก่งมากแล้วนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าคุณครูให้พาวัสดุมาเพื่อทำอะไรคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะคะโอเค วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนเราในเรื่องการพิมพ์ภาพนะคะเดี๋ยวนักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์ดังกล่าวในการพิมพ์ภาพนะคะ เป็นภาพของอะไรอ่ะเดี๋ยวตอบทีละคนนะคะอ่ะพี่อมดีคะอันนี้อะไรเอ่ย
สีครับ
สีอะไร
สีน้
สีน้ำถูกต้องค่ะพี่ซันอันนี้อะไรคะ
พู่กันครับ
พู่กันพี่ครีม
ใบไม้ค่ะ
ใบไม้พี่ซีนัทค่ะ
กระดาษวาดเขียนค่ะ
กระดาษวาดเขียนนะคะพี่ไพวาอันสุดท้ายค่ะ
จานสีค่ะ
จานสีนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการทำภาพพิมพ์วันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับภาพพิมพ์นะคะ ว่าภาพพิมพ์คืออะไรนะคะ ภาพพิมพ์นะคะก็คือเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ ที่มีลักษณะเป็นสองมิตินะคะ ซึ่งเกิดจากกระบวนการพิมพ์นะคะ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการเป็นแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้สีนะคะ ทาลงบนแม่พิมพ์ จากนั้นนะคะให้เรานะคะนำลงไปกดทับบนกระดาษนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นภาพนั่นเองค่ะนักเรียนโอเค อุปกรณ์สำหรับการทำภาพพิมพ์นะคะ เราแบ่งออกเป็น 3 อย่างหลักๆด้วยกันนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ แม่พิมพ์นะคะ ซึ่งแม่พิมพ์นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ ก็คือแม่พิมพ์ที่เกิดจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ก็คือเช่นใบไม้กิ่งไม้หรือว่าดอกไม้ที่เราพากันมานั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือวัสดุสังเคราะห์นะคะ แม่พิมพ์จากวัสดุสังเคราะห์เช่นยางลบฟองน้ำนั่นเองค่ะ อย่างต่อไปก็คือสีนะคะ สีที่เราจะนำมาใช้นะคะ จะต้องเป็นสีที่มีส่วนประกอบของน้ำนะคะ เช่นสีอะไรบ้างคะ
สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีไม้ สีน้ำมัน
สีไม้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
เก่งมาก สีไม้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องมีส่วนประกอบของน้ำนะคะ สีโปสเตอร์ สีน้ำมัน สีอะคริลิกนั่นเอง อย่างต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือพื้นรองรับในการทำภาพพิมพ์นะคะ นั่นก็คือสมุดที่มีเนื้อหนานะคะ ก็คือเช่นสมุดวาดเขียน กระดาษร้อยปอนด์นะคะทำไมเราถึงใช้กระดาษร้อยปอนด์หรือสมุดวาดเขียนคะเพราะว่า
มันมีความหนาค่ะ
ใช่ถูกต้องนะคะเพราะว่ากระดาษเหล่านี้นะคะ มีความหนานะคะเหมาะสมกับการทำงานศิลปะที่ต้องใช้สีที่เป็นชนิดน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับวัสดุธรรมชาติที่ใช้ในการพิมพ์ภาพนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยมาตอบทีละคนว่ามีอะไรบ้าง อาพิซานมีอะไรบ้างวัสดุธรรมชาติที่ใช้ในการพิมพ์ภาพได้
กล้วยไม้ครับ
กล้วยไม้
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้ถูกต้องค่ะ
ก้านกล้วย
ก้านกล้วย โอเค
กิ่งไม้ค่ะ
กิ่งไม้ได้ค่ะ แล้วก็
ก้อนหิน
ก้อนหินค่ะ ถูกต้องนะคะ ก็คือวัสดุธรรมชาติของเรานะคะ สามารถหาได้ทั่วไปที่บ้านของพวกเราใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะครูจะยกตัวอย่างนะคะ งานภาพพิมพ์ในชีวิตประจำวันของเราที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราพามาโรงเรียนทุกวันนั่นก็คืออะไรคะ
ธนบัตร
เงิน ธนบัตรนะคะ การที่ว่านักเรียนเห็นภาพที่มันอยู่บนธนบัตรเขาก็เรียกว่าภาพพิมพ์เช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปกหนังสือนิตยสารทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าปกหนังสือเรียนของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะ ลายผ้านะคะ ที่ว่าเป็นผ้าไหมนะคะ โอเค ค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้กันแล้วนะคะว่าภาพพิมพ์คืออะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติกิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ มีชื่อว่า
สนุกกับภาพพิมพ์
สนุกกับภาพพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะคืออะไรคะ
จานสี
จานสีถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ
พู่กัน
ต่อไปไฮไลท์ของเราก็คือ
สีน้ำ
นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ
สมุดวาด
เขียน โอเค ถูกต้อง แล้วก็วัสดุหลักของเราก็คือ
ใบไม้
ใบไม้
กิ่งไม้
ที่เราเตรียมกันมานั่นเองนะคะ นี่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณครูขอตัวแทนหนึ่งคนนะคะ ออกมาเตรียมอุปกรณ์ให้เพื่อนๆค่ะ โอเค ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ให้เพื่อนมา
เตรียมตรงนี้ได้ไหมครู
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้ถุงดำในการปูลงไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะของเรานะคะ
อันเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ โอเค นะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการพิมพ์ภาพนะคะ เราก็คือเอาสีนะคะ ทาลงไปในวัสดุที่เราต้องการจะพิมพ์นะคะ อันนี้เราจะทาไปในก้อนหินนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นเกสรของดอกไม้นั่นเอง ก็หลังจากนั้นนะคะ ทาเสร็จแล้วเราก็กดทับไปบนกระดาษของเราเลยค่ะ
นะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะใช้เป็น ก้านกล้วยนะคะ แล้วก็เราจะทาสี เราจะใช้ ก้านกล้วยนะคะทำเป็นกลีบดอกไม้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดทับลงไปบนกระดาษเหมือนเดิมค่ะ เราก็กดทับไปให้มันเป็นลักษณะของ ดอกไม้นั่นเองค่ะ
อ่ะ ต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะได้ผลงานของตัวเองอยู่ในมือนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะผลงานภาพพิมพ์ของทุกคนนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะขอตัวแทนนักเรียน 3 คนนะคะ เพื่อออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะคะ โดยบอกชื่อแล้วก็บอกว่าภาพของเราเนี่ยสื่อความหมายว่าอย่างไรนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ ให้น้องครีมนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นผลงานของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนบอกนะคะ ชื่ออะไรคะผลงาน
ชื่อดอกไม้ของเราก็จะเป็นดอกไม้ที่ชื่อว่าบานสะพรั่งในใจก็จะสื่อถึงความหมายของความงามของดอกไม้ที่เปรียบเสมือนความสุขที่อยู่ในใจค่ะ ก็จะมีสีสันที่สดใสค่ะ
นี่นะคะ เพื่อนก็ใช้ดอกไม้นะคะ ในการพิมพ์ภาพนี้นะคะ อันนี้เป็นก้านกล้วยนะคะ โอเค ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่สองนะคะ ให้เพื่อนอาฟิซันนะคะ ออกมาค่ะ มีชื่อผลงานว่าอะไรคะนักเรียน
ภาพนี้มีชื่อว่าแสงสุดท้ายของดอกไม้ สื่อถึงความหวังในความมืดนะครับนี่
โอเค นี่นะคะจะเป็นรูปภาพพิมพ์ของเพื่อนนะคะ โดยเพื่อนจะใช้เป็นอะไรเอ่ย ก้านกล้วยนะคะ
ก็ตรงนี้เป็นก้อนหิน
ตรงนี้เพื่อนบอกว่าใช้เป็นก้อนหินนะคะ สวยมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ แล้วก็ขอตัวแทนอีกหนึ่งคนนะคะ คนสุดท้ายให้พี่อมดีนะคะ โอเค ชื่อพี่อมดีมีชื่อว่าอะไรคะผลงาน
นี่ชื่อว่าส่วนแห่งความฝันนะครับ
ส่วนแห่งความฝัน
ก็คือถ้าความหมายมันก็คือแบบ ส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ในจิตวิญญาณแล้วก็ถึงแม้โลกเนี้ยมีความท้าทายขนาดไหนดอกไม้ก็ยังคงสวยงามอยู่ตลอดเวลาครับผม
เดี๋ยวนะคะพี่อมดีใช้อะไรในการพิมพ์บ้างคะ มีดอกอะไรบ้าง
อันนี้คือเป็นดอกกล้วยไม้พิมพ์ตรงนี้
โอเค
แล้วก็ก้านนี้ใช้ก้านไม้ก้านใบไม้อะครับ
แล้วก็ ใบจะใช้เป็นกิ่งไม้ในการวาดกิ่งลงมาอย่างนี้นะคะ
ใช่กิ่งไม้ ใช่แล้วก็ที่นี้คือใช้ก้อนหินมาทับตราให้เห็นแบบนี้
ก้อนหินนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ครับผม
โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันสรุปบทเรียนนะคะ ก็คือเห็นได้นะว่านะคะ วันนี้ภาพของเรานะคะ เกิดจากวัสดุธรรมชาติต่างๆ ได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นของครูนะคะ ครูเลือกใช้เป็นตรงนี้นะคะเลือกใช้เป็นก้อนหิน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เลือกใช้เป็นก้านกล้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของเราก็เลือกใช้วัสดุที่ต่างกันไปนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานวันนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ